รูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated. Onslaught.
Some fresh air!
Legendary!
โอเคครับกราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะ วันนี้ผมมาเล่น Anett น้องไอติม skin ไอติมแจกฟรีน้องน่ารักมาก มาดูว่าโรมมิ่งเออของผมจะเป็นยังไง เดี๋ยว warp เข้าไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะ แล้วมาอยู่กับคลิกซี่ เฮ้ย เจ้ากระทิง ไม่โดนนะเพื่อน skill ว่าวนะเพื่อน เราก็ว่าวเหมือนกันเพื่อน แล้วก็ skill ไม่โดนเหมือนกัน มาสิ ปู่ไฟ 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 fighter อยากได้เวลด้วย นี่ เอาปู่ไฟ เอามันหนักๆ เอามันหนัก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ๆนี่ มาสิ โทโร่เหรอ โทโร่ อืม นี่ ขัดขวางทุกการเดินทาง มาสิ เออ โมโหโกธาแล้ว มันโมโหแล้ว เฮ้ย เพื่อนช่วยด้วย บัตมา มา รอมัน อุ้ย ได้ first blood ด้วย <laughs> โอ้ย
Way too easy.
it's too easy เลยวะ easy เลยวะ น้อง Anett ว่า easy มาสิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ่ะเดินมาพร้อมกับหิวเลยก็ตัดหน่อยก็แล้วกัน อืม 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 ต้องลงไปช่วยเฟนิกซ์อ่ะ เฮ้ย ตกใจ เฮ้ย มันตามติดว่ะ ไปละ กลับบ้าน ลงมาช่วยเฟนิกซ์หน่อยสิ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันเป็นยังไง มันโดนฮายากดเนี่ย ฮายาตัวนี้มันตึงหรือไง เอาตรงนี้ โอเค ได้คิวหนึ่ง
Been defeated.
ได้โทโร่คิวหนึ่งนะฮะ ไปเข้ามังกรไหมพอไหม พอไหมมังกรไหม
Did I remember to do my homework?
มังกรเถอะ มามามาบัต บัตไม่จะเอาอย่างเดียวเลยวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไป
An enemy has been defeated.
โอ้ โหได้คิวด้วย solo queue เลยเหรอ สุดยอดไปเลยเพื่อน
I want to fly away and be the wind's best friend.
เองนี่กดน้องผีเสื้อเราเยอะเกินไปแล้วนะ บัตเอามันดิ เพื่อน บัตตัวนี้ดุอยู่นะ
The wind holds all the secrets.
แต่โดนฟ้าไปแล้ว ล้อมจับมัน ล้อมจับลิงกัง โอ้ไม่โดนว่ะ เฮ้ยเพื่อน ไม่รู้อ่ะ กันไว้ก่อนนะ
ถอย
อืมถ้าเมื่อกี้มีเปิดตานี่เจ้าลิง ก่อนเปลี่ยนเป็นเปิดตาก่อน
Wherever the wind blows me.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอตังค์ด้วยดิเออ ได้สิบบาทก็ยังดีวะ อะไรเนี่ย ข้างล่างมาสู้ไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ มีสองตัว โอเคเพื่อน เราขอโทษ เราไปเดินเที่ยวมา เฮ้ย เอาเจ้าวัวอีกแล้วเหรอ เอ็งจะต้องตายอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ โทโร่
Magic Can!
มันรอดวะ แต่ลิงมา ตัดฮิวมา เจ้าลิงกัง
Yeah.
เจ้า
แนวป้องกัน
Here
ลิงกัง
ศัตรูหายไปแล้ว
ลิงไม่ให้เข้า
super creep กำลังถูกส่งออกไป
หายไปแล้ว ดีนะที่เมื่อกี้กันให้เพื่อนนะโอ้โห ไม่งั้นนี่โดนทุบหัวแตกหมดอะ บอกไว้เลยว่าเราก็มีประโยชน์เหมือนกันเพื่อน เข้าป้อมไม่ได้นะ เอมิลี่มา ถอย ถ้าไม่งั้นก็เอามันเลยบวกมันเลยเพื่อน งั้นอะจะตายแล้วนิดเดียวเออ
An enemy has been defeated.
ตายสอง โอ้โอเค สวย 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 ไป
An enemy has been defeated.
ลุย ลุยกันต่อ ฮายามา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปู่ไฟมาปู่ไฟเหรอปู่ไฟ
Your team has destroyed a tower.
ปู่ไฟที่เป็น fighter อะ อะไร ไม่เกี่ยว ปู่ไฟเป็น mage ข้างบนนี้สบายสบายโอเมน มีโอเมนก็สบายใจ เพราะว่าไม่มีใครมาลุมถึงเขาได้หรอก บัตบัตบัตมา มา เออ มันอยู่ มันอยู่ เออ นั่นแหละ
Onslaught.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่ว่าไปว่ามานี่ jungle เราดุอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ฟาร์มเสร็จแล้ววิ่งเลน ฟาร์มเสร็จวิ่งเลน โอ้ เป็นงานว่ะ มี jungle อย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน เอาให้ตายเลยไหม ไม่ตายวะ เฮ้ย ลิง ไฟ
Bloodbath.
ไปแล้ว วิ่งไปแล้ว แค่โดนเห็นตัวมันก็ไม่กล้าเข้าแล้ว จะตายแล้วนั่นน่ะ ถ้าเมื่อกี้ยกโดนนี่ ตายแล้วนะเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
อ่ะเน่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  เฮ้ย อุ้ย ขอบคุณคิกซี่
สวย ถอย
ไม่งั้นเนี่ยเราม่องเท่งได้เลยนะเพื่อน จะไปจับลิง
An enemy has been defeated.
ตาย
Hold on to your hat!
ไม่ยอมกลับใช่ไหม แต่เราจะกลับ
The wind holds all the secrets.
An enemy has been defeated.
ขวายาวเลย ข้างบนสบายอ่ะ ข้างบนไม่ต้องไปช่วยก็ได้
Destroyed a tower.
แค่เราประคอง carry ไว้แค่นี้ก็พอแล้วใช่ไหม ในเกมเนี่ย
I want to fly away and be the wind's best friend.
หรือว่าต้องประคอง mage ด้วย อุ้ย มันดุจังอะ ระวัง
Here's some fresh air!
ออกมา ออกมา
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ออกมาเสร็จ <laughs> เรียบร้อย
Ultimate.
โห เชื่อคนง่ายนะเราอะ ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
An ally has been defeated.
Magic?
Enemy double kill.
เฮ้ย ปัดไปก่อน
Dominating. Double kill.
ไม่อยากให้เข้าถึงตัวแครี่
Your team has destroyed a tower.
สี่สิบเก้าวิทำไม cooldown มันนานขึ้นหรือไง
The wind!
เปิดตาสักทีดีมากเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
รอดไหมเนี่ยเฟนิกซ์ มาแล้วอากูนี่ของเรานะฮะ
Dragon and Slayer have evolved. Super creep
Here's some fresh air!
ขอ damage เวทเพิ่มหน่อยนะคุณมังกร
Dragon has been defeated. ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เปิดให้ก่อนเลย เผื่อมีอยู่แถวนี้เพราะว่าไม่เห็นลิงใน
Your tower has been destroyed.
map อยู่ข้างบน
An ally has been defeated.
มันลุมถึงโอเมนว่ะ อย่างนี้ก็ทำการจับกลุ่มมาสิ งั้นอ่ะ เดี๋ยวเราฟิกให้ ยัดเลย
An enemy has been defeated.
โอ้โห ไม่รอด
Onslaught.
Here comes the wind! I want to fly away and be the wind's best friend.
อันติเขาไม่ได้ มีไว้กันเพื่อนมันมีไว้เปิดนะ อู้ <laughs> เฮ้ย ไม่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 ให้ไปช่วย อันนั้นน่ะ
Legendary!
เจ้ากระทิง
The wind!
โอ้ไม่ได้ออกอันนั้นมาวะ ที่มันหนืดหนืดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
ถอย
ฟอร์ตี้ดีเวน
ถอยก่อน
เอา
I will do my best.
เอา เอา อายา
ถอย
โอ้ โดนไปนิดเดียวก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
Here's some fresh air!
มันต้องออกตัดเลือดไหมเนี่ย ตัดเลือดให้เพื่อนไหม หรือให้คุณคิกซี่เขาออกดิ
An ally has been defeated.
Did I remember to do my homework?
ตาย
An enemy has been defeated.
Carry เราบอกว่า ping ว่ะ มัน ping ไปหมดเลยว่ะ
Yeah. ขอโทษนะ Wherever the wind blows me.
เอา dark ไหมเพื่อน dark เถอะมา
Here comes the wind.
พัดกูใจกล้ามากเลยเดินไปเช็คคนเดียวเลย
ถอย
Here's some fresh air.
ได้ skill ใหญ่มาหนึ่ง
โจมตีป้อมศัตรูเลย
skill เฮ้ย ลิง ตาย ตาย ไม่ตายว่ะ
I want to fly away and be the wind's best friend.
โอเค โอเค เอาได้แล้ว เอาได้ แล้วเพื่อน เอาฮายาเลย เฮ้ย กดพูลไฟไปแล้ว ถึงไหมบัส ไม่ถึงเราขอ
You have defeated an
โอเค
ดีมาก
enemy.
บัสบอกว่า
กำลังไป
แม่งเอ้ยต่อหน้าต่อตาเลย จะถึงอยู่แล้วบัสโถเอ้ย อย่างน้อยเราก็ได้อยู่สองคิว ลิงจะเข้าอ่ะ ถ้าลิงเข้าเรากลางอันตีเลยนะ
Slayer.
หาลิงปะ ไม่มี
Yeah!
โอเมนจะโดนอีกแล้วมั้งนะ
Yeah, I will do my best.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
สู้ๆเพื่อน เราจะอยู่กับ carry เราไม่ไปหา
An ally has been defeated.
แต่บัสไปหาแล้ว โอ้บัสปล่อยให้รอดอยู่อะ
Wherever the wind blows me.
skill ไปเรื่อยๆครับ สาด skill ไปเรื่อยๆอุ้ยเกือบโดน
Magic?
เลือดเหลือแค่นี้ก็ยังจะสู้แล้ววะ ถ้าเพื่อนสู้เราก็สู้ แต่กิ้งก่าเรามาแล้วด้วย เราต้อง
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวก่อน ดูลิงก่อน
Some fresh air!
ลิงจะเข้า ไม่ให้ อย่า อย่า
Legendary!
ไม่ให้ได้เล่นน่ะ
Double kill!
บอกไว้เลยว่าไม่ให้ได้เล่นน่ะ ลงลงลิงลิงอ่ะ
Triple
ได้ตัดฮิวละ เดี๋ยวดูลิงก่อน โอ้ ไหลๆเลยนะบัตเตอร์ไฟ นี่
โจมตี
เฮ้ยลิงเข้าเพื่อนลิงเข้า ตายห่าละ โอเคโอเคโอเคฟอกไม่ตายโอเค สวย แล้วก็จบ ลิงไม่ได้เล่นเลยเกมนี้สงสารวะ เอ็ม วี พี ไหม แต่บัตหน้าได้นะบัตได้ควอดคิว โอ้จะหอได้ที่สอง โอเคครับเพื่อนๆนะหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ด้วยนะฮะ
Agent on assignment.
และคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยนะฮะ และที่เข้ามาดูกันก็ขอขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ